ครับชุดสีนะครับ นี่ร้อยยี่ห้า R นะครับ ไม่ร้อยยี่ห้าอะไรวะ S หรือ R วะเนี่ยนะครับหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้สองพันนะ เปิดส่งฟรีนะครับ มีโอยังอยู่นะครับ มีโอ เอ็ม เอ็กซ์ แดงครับ ตอนนี้เหลือโล่งแล้ว เริ่มโล่งแล้วนะครับ ลูกค้ามาหน้าร้านบ้างแล้วก็ปิดออนไลน์บ้างนะครับ นี่ก็ชุดสีแดดนะครับ เต็มชุดนะครับสองพันนะครับ นี่มีโอลงหนึ่งสองห้านะครับ สองพันเจ็ดนะครับ รวมส่งนะครับ ทุกชุดรวมส่งนะครับ นี่ร้อยสิบ แอล อี ดี สีบอลนะครับ สองพันสามนะครับ รวมส่งนะครับ ของใหม่ทุกชุดนะที่เห็นเนี่ยครับ บางทีเป็นคราบแป้งเขาเคลือบแป้งมานะครับ ยังไม่ได้เช็ดนะครับ เดี๋ยวเช็ดให้อีกทีนะครับ มาเขาเคลือบแป้งมาไม่ใช่งานเก่านะ งานใหม่นะครับ ตัวนี้ร้อยยี่ห้าเอ้ยร้อยสิบ i new นะครับสองพันห้าส่งฟรีนะครับ ชุดใหญ่สิบห้าชิ้นนะครับ ตัวนี้แดดแวนนะครับ นี่แดดแวนมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับแดดแวน พันห้ารวมส่งนะครับแวนๆเลยนะครับ แล้วก็นูโวห้า เอ็ม วาย นะครับนูโวเก่านะครับนูโวเก่ามีสองสีนะครับ มีน้ำเงินกับแดงนะครับ นี่นะครับพันเจ็ดรวมส่งนะครับร้อย สิบ i นะครับ new สองพันนะครับ ส่งฟรีนะครับสิบสามชิ้นนะครับ แล้วก็มีมีโอพาดูชุดสีนะครับ มีโอเก่าสีชมพูนะครับพันเจ็ดนะครับ นี่ส่งให้ฟรีนี่ มีโอห้า เอ็ม วาย นะครับ แล้วก็ดีมนะครับ ดีมร้อยนะครับ นี่สองพันหนึ่งนะครับ สีม่วงโคตรสวยเลย ใครสนใจชุดไหนนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ ทักแชทไอ้นั่นเลยหาแอดมินได้เลยนะครับ